สวัสดีครับ อาจารย์ปอคนเปิดดวงครับ เปิดดวงชะตา ของนักษัตรคนเกิดปีชวดนะครับ ในช่วง 1 จนถึง 15 ตุลาคม 2564 ครับ เราจะมาทำนายดวงชะตาของคนเกิดปีชวดครับ หากคุณนั้นไม่แน่ใจว่าคุณนั้นเกิดในนักษัตรปีใด คุณสามารถที่จะพิมพ์วันเดือนปีเกิดของคุณไว้ใต้คลิปนี้นะครับ แล้วเดี๋ยวอาจารย์ปอคนเปิดดวงจะกลับมาตอบให้นะครับ ว่าคุณนั้นเป็นผู้ที่เกิดในนักษัตรปีใดครับ เริ่มต้นกันที่ดวงชะตาการงานครับ ดวงชะตาการงานของนักษัตรปีชวดครับ1จนถึง15 ตุลาคมนี้ต้องบอกว่าดวงการงานของคนเกิดปีชวดนั้นไม่สู้ดีนักนะครับไพ่เดทจะพูดถึงการ จบลงของบางสิ่งบางอย่าง และพูดถึงการเริ่มต้นของสิ่งใหม่ๆที่จะเกิดขึ้นนะครับ รวมถึงการที่คนเกิดปีชวดนั้นมีเกณฑ์ที่จะต้องเผชิญกับการเปลี่ยนแปลงบางอย่าง การเปลี่ยนแปลงในที่นี้บางทีหมายถึงปัญหา หรือหมายถึงอุปสรรคในเรื่องงานก็ได้ หรือสำหรับบางคนแล้วการเปลี่ยนแปลงในที่นี้หมายถึงการเปลี่ยนแปลงตำแหน่งหน้าที่การงาน การโยกย้ายตำแหน่งหน้าที่ หรือว่าการเปลี่ยนแปลงความรับผิดชอบบางอย่างในเรื่องงานของคนเกิดปีชวดนะครับ มีเกณฑ์จะเกิดขึ้นได้ บางคนต้องเปลี่ยนงานต้องย้ายงานต้องออกจากงาน ก็มีเกณฑ์จะเกิดขึ้นได้เช่นกันในดวงชะตาการงานของคนเกิดปีชวดในช่วง 1 จนถึง 15 ตุลาคมนี้เป็นช่วงเวลาที่ต้องเตือนกันนะครับ ว่าจะต้องระวังในเรื่องของการมีปัญหากับเพื่อนร่วมงาน การโดนเพื่อนร่วมงานนินทาว่าร้าย หรือว่าให้ร้ายต้องระวังให้ดีนะครับ ระวังในเรื่องของการที่ถ้าคุณนั้นเป็นหัวหน้างาน ต้องระวังในเรื่องของลูกน้อง ปัดหน้าที่ปัดความรับผิดชอบ หรือว่าละทิ้งหน้าที่ละทิ้งความรับผิดชอบก็เป็นได้เช่นกัน แต่ถ้าเป็นพนักงานออฟฟิศเป็นคนทั่วไปเนี่ยทำงานอยู่ก็ต้องระวังในเรื่องของการให้ร้ายหรือว่าการใส่ร้ายป้ายสีในที่ทำงานที่มีเกณฑ์จะเกิดขึ้นได้ หรือว่าการโดนโยนความผิดโบยความผิดก็มีเกณฑ์จะเกิดขึ้นได้ เพราะฉะนั้นคนเกิดปีชวดครับ ในช่วง 1 จนถึง 15 ตุลาคมนี้ เรียกได้ว่าเป็นช่วงเวลาแห่งอุปสรรค เป็นช่วงเวลาแห่งปัญหาที่คนเกิดปีชวดจะต้องฝ่าฟันนะครับ แต่ขอให้จำไว้อย่างหนึ่งว่าไม่มีอุปสรรคปัญหาใดที่เรานั้นก้าวข้ามผ่านไม่ได้ฝ่าฟันไปไม่ได้นะครับ เพราะฉะนั้นขอให้คนเกิดปีชวดนั้นมีจิตใจที่เข้มแข็ง แล้วก็มั่นคงสามารถที่จะก้าวข้ามผ่านสถานการณ์ต่างๆไปได้ด้วยดีมีชัยชนะเหนือปัญหานะครับในช่วง 1 จนถึง 15 ตุลาคมนี้นะครับ เอาล่ะครับ ดวงชะตาการงานผ่านพ้นไปมาดูกันที่ดวงชะตาการเงินครับวัน 1 จนถึง 15 ตุลาคม 2564 นี้ ดวงชะตาการเงินของคนเกิดปีชวดนั้น จะมีดวงชะตาเป็นอย่างไรครับ สำหรับดวงชะตาการเงินของคนเกิดปีชวดนะครับในช่วง 1 จนถึง 15 ตุลาคม 2564 ครับดวงชะตาการเงินของคนเกิดปีชวดครับ1จนถึง 15 ตุลาคมนี้การเงินของคนเกิดปีชวดเรียกได้ว่ายังอยู่ในช่วงเวลาที่พอจะประคับประคองไปได้นะครับแม้ว่าในช่วง 1 จนถึง 15 ตุลาคมนี้มีเกณฑ์ที่จะมีรายจ่ายเยอะมักจะมีเหตุให้ต้องนำเงินเก็บออกมาใช้หรือว่ามีเหตุให้ต้องใช้เงินก้อนโตไปกับเรื่องบางเรื่องก็ตามทีนะครับในดวงชะตาการเงินของคนเกิดปีชวดต้องบอกว่า 1 จนถึง 15 ตุลาคมนี้ไพ่9ถ้วยจะพูดถึงการที่คนเกิดปีชวดนั้นจะมีโอกาสที่ดีในเรื่องเงินเข้ามาพบเห็นช่องทางพบเห็นโอกาสใหม่ๆในการที่จะสร้างรายได้ให้กับตัวเองนะครับผ่านการพบเจอผู้คนผ่านการพบปะผู้คนผ่านการพูดคุยกับผู้คนหรือว่าการออกไปประชุมงานการพูดคุยกันนะครับพบเจอผู้คนนะครับจะนำพามาซึ่งโอกาสใหม่ๆในเรื่องเงินนะครับสิ่งสำคัญในช่วง 1 จนถึง 15 ตุลาคมนี้จึงเรียกได้ว่าคนเกิดปีชวดนั้นมีเกณฑ์ที่จะมีรายได้ผ่านเข้ามาในช่องทางใหม่ๆผ่านผู้คนที่เข้ามาในชีวิตของคนเกิดปีชวดนั่นเองเพราะฉะนั้นแล้วอย่าลืมไขว่คว้าโอกาสที่จะเข้ามาด้วยนะครับในช่วง 1 จนถึง 15 ตุลาคมนี้ในขณะเดียวกันก็อย่าลืมระมัดระวังในเรื่องของรายรับรายจ่ายต่างๆให้ดีเพราะว่ามีเกณฑ์ที่จะต้องใช้เงินก้อนใหญ่หรือว่าหมดเงินเป็นจำนวนมากไปกับเรื่องบางเรื่องบางคนก็มีเกณฑ์นำเงินเก็บออกมาใช้ก็ต้องระวังนะครับรักษาสมดุลการเงินของตัวเองให้ดีนะครับใช้เงินอย่างมีสติและรอบคอบครับคนเกิดปีชวดทั้งหลายครับส่วนในเรื่องของโชคลาภต้องบอกว่าดวงโชคลาภไม่เด่นนักนะครับจะไปเด่นในเรื่องของการเงินที่มาจากน้ำพักน้ำแรงและการพบปะผู้คนผ่านช่องทางใหม่ๆซะมากกว่านะครับดวงชะตาการเงินของคนเกิดปีชวดในช่วง 1 จนถึง 15 ตุลาคม 2564 นี้ถ้าใครที่คิดจะเสี่ยงโชคก็คงจะต้องดูเอาตามพอเหมาะพอสมแล้วกันครับดวงโชคลาภไม่โดดเด่นเสี่ยงโชคได้ไหมเสี่ยงโชคได้เพียงแต่ว่าดวงโชคลาภนั้นไม่เด่นเท่านั้นเองครับเอาล่ะครับดวงชะตาการเงินผ่านพ้นไปมาดูกันที่ดวงชะตาความรักกันบ้างครับวัน 1 จนถึง 15 ตุลาคม 2564 นี้ดวงชะตาความรักของคนเกิดปีชวดนั้นจะมีดวงชะตาเป็นอย่างไรครับ สำหรับดวงชะตาความรักของคนเกิดปีชวดนะครับในช่วง 1 จนถึง 15 ตุลาคม 2564 ครับ ดวงชะตาความรักของคนเกิดปีชวดต้องบอกว่าในช่วง1จนถึง15ตุลาคมนี้นะครับความรักความสัมพันธ์ของคนเกิดปีชวดไม่สู้ดีนักนะครับระวังในเรื่องของการที่คนรักนั้นจะผิดสัญญาผิดนัดหรือว่าอะไรที่เคยสัญญาไว้อาจจะไม่เป็นไปตามนั้นรวมถึงจะต้องระวังในเรื่องของความขัดแย้งการทะเลาะเบาะแว้งหรือว่าการที่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนั้นอาจจะคิดถึงแต่ในมุมของตัวเองมากจนเกินไปหน่อยจนทำให้เกิดปัญหาในความสัมพันธ์ได้นะครับในช่วง1จนถึง15ตุลาคม2564นี้ก็ต้องระวังให้ดีนะครับมีเกณฑ์ที่จะมีปัญหาในความสัมพันธ์ได้สำหรับคนคบหาดูใจกันอยู่ระวังในเรื่องของความสัมพันธ์จะสะดุดนะครับหรือว่าความสัมพันธ์ที่จะมีปัญหาแล้วไม่รู้จะพัฒนาความสัมพันธ์ไปต่อยังไงหรือว่าไม่รู้จะเดินไปต่อยังไงก็ต้องระวังให้ดีนะครับต้องหาทางปรับความเข้าใจพูดคุยกันเคลียร์ใจกันนะครับไม่อย่างนั้นก็ยากที่จะ เดินต่อไปได้ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะครับส่วนคนที่เป็นคู่กันอยู่แล้วเป็นแฟนกันอยู่แล้วก็ต้องบอกว่าความรักความสัมพันธ์จะอยู่ในช่วงเวลาที่เปราะบางเอามากๆจะต้องระวังในเรื่องของปัญหาความสัมพันธ์ที่มาจากความขัดแย้งหรือว่าการทะเลาะเบาะแว้งแล้วเกิด เป็นปัญหาที่ลุกลามจากเล็กๆกลายเป็นปัญหาใหญ่ได้ต้องระวังครับในช่วง1จนถึง15ตุลาคม 2564 นี้มีเกณฑ์ที่จะมีปัญหาความสัมพันธ์นะครับคนเกิดปีชวดครับส่วนคนโสดต้องบอกว่ายังไม่มีเกณฑ์ที่จะได้พบเจอหรือว่าได้เริ่มต้นความรักความสัมพันธ์ครั้งใหม่นะครับคนที่เข้ามาก็ยังรู้สึกว่าไม่ใช่ส่วนคนที่ใช่ก็ยังไม่เจอครับเอาล่ะครับดวงชะตาความรักของคนเกิดปีชวดนั้นผ่านพ้นไปครับก่อนหน้านั้นเป็นดวงชะตาการเงินและดวงชะตาการงานครับสำหรับวันนี้อาจารย์ปอคนเปิดดวงขอฝากกดติดตามฝากกด Subscribe ฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ด้วยจะขอบคุณมากนะครับคนเกิดปีชวดทั้งหลายและจะได้เป็นการไม่พลาดในการทำนายดวงชะตาครั้งต่อไปกับอาจารย์ปอคนเปิดดวงนะครับสำหรับวันนี้บุญรักษาเทวาอวยพรคนเกิดปีชวดทุกคนนะครับวันนี้สวัสดีครับ